วินาทีที่ฉันผลักประตูห้องคาราโอเกะ วี ไอ พี เข้าไป ฉันถึงกับยืนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้นเลยค่ะ คนที่นั่งอยู่คนเดียวในห้องคือว่าที่ลูกเขยเก่า อดีตทหารนาวิกโยธินหุ่นล่ำบึก ไหล่กว้างหน้าเกรงขาม เขาเองพอเห็นหน้าฉันก็ตาโตด้วยความตกใจเหมือนกัน หัวใจฉันหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือเป้ากางเกงของเขา ที่มันนูนเด่นออกมาจนกางเกงยีนแสบแทบจะเก็บทรงไม่อยู่ ขนาดที่เคยได้ยินว่าใหญ่ที่สุดในค่ายทหารนั่นคงไม่ใช่เรื่องโกหกจริงๆ ในห้องคาราโอเกะแคบๆที่เราต่างพูดไม่ออก ได้แต่จ้องตากัน วินาทีนั้น ฉันไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจของฉันจะทำให้ชีวิตยุ่งเหยิงไปขนาดไหน และนับจากวันนั้น ชีวิตของฉันก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่คาดไม่ถึงเลยค่ะ หลังจากที่ฉันบังเอิญเจอกับแฟนเก่าของลูกสาวในร้านคาราโอเกะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ฉันจะเล่าให้ฟังค่ะ แต่ก่อนจะเริ่ม อย่าลืมกดติดตาม และกดไลค์ที่มุมขวาล่างของคลิปด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ฟรีค่ะ ฉันชื่อ พิมพ์ใจ ค่ะ ปีนี้อายุ ห้าสิบ ปีแล้ว หย่ากับสามีมาได้ เจ็ด ปีแล้วค่ะ อดีตสามีเคยทำธุรกิจรับเหมา แต่เจ๊งไม่เป็นท่า จากนั้นเขาก็เอาแต่กินเหล้าเมาไม้แล้วก็เริ่มลงไม้ลงมือกับฉัน ตอนแรกฉันก็ทนค่ะ เพราะคิดว่าเคยรักกันและเห็นแก่ ฟ้า ลูกสาวคนเดียว แต่มีอยู่วันหนึ่ง ฟ้าเห็นรอยช้ำตามตัวฉันแล้วร้องให้โฮ บอกว่า แม่ เราหนีไปอยู่กันสองคนเถอะนะ ตอนนั้นฉันถึงได้สติ คิดได้ว่าแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว พออย่าขาดจากกัน ความสงบสุขก็กลับมา ไม่ต้องมานั่งผวาเวลามีเสียงเปิดประตูบ้านตอนดึกๆอีกต่อไป แต่แปลกนะคะ พออยู่กันลำพัง ความเหงามันกลับกัดกินหัวใจ การใช้ชีวิตคนเดียวมันอ้างว้างขนาดนี้เชียวหรือ เมื่อก่อนฉันเคยเปิดร้านขายเสื้อผ้าเล็กๆที่ประตูน้ำ แต่ต้องเซ้งร้านไปใช้หนี้ให้สามี ตอนนี้เลยมาทำงานเป็นแคชเชียร์อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้าน เงินเดือนพนักงานจ้างรายวันมันก็ไม่ได้เยอะอะไร แต่เป็นเงินที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองก็เลยสบายใจ พอเข้าช่วงหน้าหนาวทีไร ใจมันวิววิวทุกที เวลาเห็นใบไม้แห้งร่วงหล่นนอกหน้าต่าง น้ำตาก็พานจะไหล เอาเข้าจริงเวลาคุยกับป้าข้างบ้าน ฉันก็ยิ้มแล้วบอกว่าไม่เป็นไรหรอก แก่แล้วก็เหงาเป็นธรรมดา แต่ลึกๆ แล้วฉันก็ยังมีฟ้า ลูกสาวสุดที่รักอยู่ ฟ้า อายุ ยี่สิบหก ปี ตอนนี้ทำงานเป็นติวเตอร์กวดวิชา เธอคือแก้วตาดวงใจ และเป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันสู้ชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ช่วงหลังมานี้ ฉันได้ยินเสียงฟ้าร้องไห้ใต้ผ้าห่มทุกคืน หัวใจคนเป็นแม่อย่างฉันแทบสลาย อยากเห็นลูกยิ้มมีความสุข ก็อดคิดไม่ได้ว่าหรือเป็นเพราะฉันทำให้ลูกมองผู้ชายไม่เป็น จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง ฟ้าอึกอักอยู่นานก่อนจะตัดสินใจพูดออกมา แม่ หนูเลิกกับพี่เอกแล้วนะ เอก อายุ สามสิบ ปี เขาเป็นอดีตทหารนาวิกโยธิน รูปร่างสูงใหญ่ ไหล่กว้าง ผิวเข้ม สมชายชาตรี ตอนที่คบกับฟ้าเขามาที่บ้านเราบ่อยๆ มากินข้าวเย็นด้วยกัน พอเห็นฉันกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆ เขาก็จะรีบพูดว่า คุณแม่ครับ เดี๋ยวผมล้างจานให้เอง เขาเป็นคนขยันขันแข็ง เอาตรงๆ ฉันเองก็ถูกใจเขามาก คิดว่าลูกสาวเราโชคดีจังที่มีผู้ชายพึ่งพาได้ขนาดนี้ แต่จู่ๆมาบอกว่าเลิกกัน คบกันดีๆ ทำไมถึงเลิกกันล่ะลูก หรือเขาไปมีกิ๊ก ฟ้าเงียบไปพักใหญ่ ก่อนจะสารภาพด้วยตาแดงๆว่า แม่ ของพี่เขา มันใหญ่มาก ใหญ่จนหนูรับไม่ไหว คือคนเรามันก็มีขีดจำกัดใช่ไหม แม่ เขาว่ากันว่าตอนเป็นทหารเขาใหญ่ที่สุดในกองร้อย หนูแค่รู้สึกว่าร่างกายหนูมันรับไม่ไหวจริงๆ พอได้ยินลูกพูดแบบนั้น ฉันก็พอจะเดาออก หน้าฉันร้อนเผาไปหมด เออ ถ้ามันชมานขนาดนั้น เลิกก็คงดีกว่าทนเจ็บนะลูก ปากก็ปลอบลูกไป แต่ในใจลึกๆ กลับมีความสงสัยประหลาดหลาดผุดขึ้นมา มันจะใหญ่ขนาดไหนกันเชียว ที่ว่าใหญ่ที่สุดในค่ายทหารเนี่ย มันแค่ไหนกันนะ โอ้ย ฉันคิดบ้าอะไรเนี่ย ฉันส่ายหัวไล่ความคิดบ้าๆนั้นออกไป แต่แปลกที่หลังจากวันนั้น ภาพของเอก และคำพูดของลูกสาวเรื่องขนาดของเขามันวนเวียนอยู่ในหัวฉันไม่หยุด ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ คืนหนึ่ง เพน น้องสาวฝาแฝดของฉันก็โทรมา เพนอายุน้อยกว่าฉัน ห้าปี แต่หน้าตาเราเหมือนกันปี จนคนทักว่าเป็นแฝด ตอนที่ฉันโดนผัวซ้อมหรือตอนหย่า เพนนี่แหละที่คอยอยู่ข้างๆบอกว่า พี่พิมพ์ พี่ไม่ผิดนะ พี่สมควรมีความสุข แต่คืนนั้นเสียงเพนดูแปลกไป พี่พิมพ์ เพนขอร้องล่ะ ช่วยเพนสักครั้งได้ไหม เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ บ้านของเพนตอนนี้ ฐานะย่ำแย่มาก สามีทำธุรกิจเจ๊งหนี สินท่วมหัว ค่าเทอมลูกคนเล็กก็ยังไม่มีจ่าย เพนเลยต้องแอบไปทำงานเป็นเด็กนั่งดึก ที่ร้านคาราโอเกะ โดยไม่ให้ที่บ้านรู้ คืนนี้มีแขกกระเป๋าหนัก เขาเจาะจงเรียกหาเพน แต่เพนเป็นไข้หวัดใหญ่ ลุกไม่ไหวจริงๆ พี่กับเพนหน้าเหมือนกันอย่างกับแก พี่ช่วยไปแทนเพนแค่วันนี้วันเดียวได้ไหม ตอนนั้น ฉันมึนตึ๊บไปเลย เฮ้ย แกเห็นพี่เป็นคนยังไง จะให้ไปทำอะไรแบบนั้น พี่ทำไม่ได้หรอก ฉันตะคอกแล้ววางสายไป แต่พอวางสาย เสียงสะอื้นของเพน มันก็ก้องอยู่ในหู นึกถึงน้องที่เคยช่วยเรา นึกถึงหลานที่กำลังลำบาก ผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง ฉันถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วโทรกลับไปหาเพน แค่วันเดียวนะ วันเดียวจริงๆ แล้วห้ามขอแบบนี้อีกนะ เข้าใจไหม ฉันแต่งหน้าจัดกว่าปกติ สวมชุดเดรสสีแดงตามที่เพนบอก พอมองกระจกก็เห็นตัวเองในลุคแปลกตา อายุขนาดนี้แล้ว แต่งแบบนี้ก็ยังพอดูได้แฮะ ฉันทำใจกล้าเดินไปที่ร้านคาราโอเกะ มือไม้สั่น ใจเต้นโครมคราม ทางเดินในร้านมืดสลัว มีเสียงเพลงดังลอดออกมา พอมายืนหน้าห้องที่เพนบอก ฉันลังเลอยู่นาน จับลูกบิดประตูแล้วปล่อยอยู่หลายรอบ สุดท้ายก็กลั้นใจเปิดเข้าไป และวินาทีนั้น ฉันก็ตัวแข็งทื่อ คนที่นั่งอยู่ในห้องคนเดียว คือ เอก คุณแม่ เอกเองก็จำฉันได้ ตาเขาเบิกกว้าง แก้วเบียร์ในมือค้างอยู่กลางอากาศ เราต่างพูดไม่ออก มีแต่ความเงียบที่น่าอึดอัด ฉันรีบปิดประตูแล้วเดินเข้าไปนั่ง จะวิ่งหนีก็ไม่ได้ ฉันนั่งลงบนโซฟา ไม่รู้จะมองไปทางไหน ได้แต่หมุนแก้วเบียร์เล่น เอกเองก็ก้มหน้า หน้าแดงก่ำไปถึงหู สุดท้ายฉันเลยเป็นฝ่ายเริ่มก่อน เอก ตอนคบกับฟ้า มาเที่ยวที่แบบนี้บ่อยเหรอ เอกรีบโบกมือปฏิเสธทละวัน ไม่ครับ ไม่ใช่เลยครับ พอเลิกกับฟ้า ผมก็เอาแต่กินเหล้า เพื่อนๆเลยคะยั้นคะยอให้มาที่นี่ บอกให้ลองมาเปิดหูเปิดตา นั่นเป็นครั้งแรกจริงๆครับ แล้วเขาก็พูดสิ่งที่ฉันไม่คาดคิด ความจริงคือ ครั้งก่อนที่ผมเรียกเด็กนั่งดริก คนที่เข้ามาหน้าเหมือนคุณแม่มาก หลังจากวันนั้นหน้าของพี่คนนั้นก็วนเวียนอยู่ในหัวผม ผมเลยกลับมาที่นี่ เพราะหวังว่าจะได้เจอเธออีก หัวใจฉันกระตุกวูบ ผู้หญิงคนนั้นคือน้องสาวฉันเอง เอกพูดต่อด้วยด้วยแอลกอฮอล์มันอาจจะฟังดูบ้านะครับ แต่พูดตรงๆผมชอบคุณแม่มากกว่าฟ้าซะอีก ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น เวลาไปที่บ้าน ผมแอบมองคุณแม่ตลอด ขอโทษนะครับที่ต้องพูดแบบนี้กับแม่ของแฟนเก่า แต่ผมห้ามใจไม่ได้จริงๆ ฉันแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เด็กหนุ่มที่อายุน้อยกว่าฉันตั้ง ยี่สิบ ปี กำลังพูดอะไรออกมา เอก เธอเมาแล้วนะ อย่าพูดจะเหลวไหล ไม่ครับ ผมไม่เมา ผมเป็นทหารเก่า แล้วแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้ ผมพูดจริงนะครับ สายตาของเอกที่มองมามันจริงจัง และร้อนแรงจนฉันต้องหลบตา บรรยากาศในห้องคาราโอเกะเริ่มเปลี่ยนไป เราดื่มเบียร์กันอีกแก้ว เอกเลือกเพลงช้าๆ ความห่างระหว่างเราเริ่มลดน้อยลง เราทำแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันพึมพำ แต่เอกเอื้อมมือมาจับมือฉันไว้ มือเขาอุ่นและสากเล็กน้อยแบบคนทำงานหนัก แล้วจูบนั้นก็เกิดขึ้น เริ่มจากแผ่วเบา ก่อนจะเร่าร้อนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเอกดึงฉันเข้าไปกอด ฉันสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ดุนดันอยู่ภายใต้กางเกงยีนของเขา มันแข็งแกร่งและใหญ่โตมโหฬารอย่างที่ลูกสาวเคยบอกไว้จริงๆไม่สิ มันใหญ่กว่าที่จินตนาการไว้ซะอีก คนเราจะใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ แวบหนึ่งความคิดนั้นแล่นเข้ามา ถ้าต้องมีอะไรกันจริงๆ ฉันจะไหวไหมเนี่ย คืนนั้นเราไม่ได้ทำอะไรเกินเลยไปกว่านั้น แต่ใจของเรามันตะลึกไปไกลแล้ว วันต่อมา เอกส่งข้อความมาหา คุณแม่ครับ เรื่องเมื่อคืนผมขอโทษ ผมคงดื่มมากไป แต่ความรู้สึกของผมเป็นเรื่องจริงนะครับ ฉันลังเลว่าจะตอบดีไหม สุดท้ายก็เลือกที่จะเงียบ เพราะรู้ว่ามันไม่ถูกต้อง หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป แต่ภาพของเอกยังตามหลอนฉัน ทั้งตอนทำงานที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ทั้งตอนดูละครที่บ้าน สุดท้ายฉันทนไม่ไหว เป็นฝ่ายทักไปหาเขาก่อน เอก สบายดีไหม ไปกินกาแฟกันหน่อยไหม หนึ่งชั่วโมงต่อมา เรานัดเจอกันที่ร้านกาแฟเงียบๆชานเมือง ไกลจากสายตาคนรู้จัก คุณแม่ เออ ไม่รู้จะเรียกยังไงดี เรียกพี่พิมพ์ก็ได้ ทำตัวตามสบายเถอะ ครับ พี่พิมพ์ บทสนทนาที่เริ่มต้นอย่างเกรงๆค่อยๆไหลลื่น เอกเล่าเรื่องสมัยเป็นทหาร เรื่องตำนานความใหญ่ของเขาที่เพื่อนล้อกัน ฉันก็เล่าเรื่องสมัยสาวๆให้ฟัง วันนั้นจบลงด้วยดี และหลังจากนั้นไม่กี่วัน เอกก็ขับรถมารับฉันพาไปเที่ยวบางแสน ที่นี่คงไม่มีใครรู้จักเราครับ เราเดินเล่นริมหาด เอกค่อยๆเอื้อมมือมาจับมือฉัน ตอนแรกฉันจะชักมือหนี แต่สุดท้ายก็ปล่อยเลยตามเลย มือเขาอุ่นจัง พี่พิมพ์ชอบทำอะไรครับ ไม่รู้สิ ช่วงนี้ก็แค่ใช้ชีวิตไปวันๆ ต้องมีสิครับ สิ่งที่อยากทำตอนสาวๆ หรือสิ่งที่อยากทำตอนนี้ ฉันคิดอยู่พักหนึ่ง ดูหนังมั้ง ตอนอยู่กับผัวเก่า ไม่เคยได้ไปดูหนังดีๆเลย เพราะเขาบ่นว่าเปลืองเงิน งั้นเราไปดูหนังกันครับ เอกพูดอย่างตื่นเต้น เราเลยไปดูหนังที่โรงหนังเล็กๆ แถวนั้น ตลอดเวลาที่หนังฉาย เอกกุมมือฉันไว้แน่นในความมืด กลับมาถึงบ้านคืนนั้น หัวใจฉันเต้นแรงเหมือนกลับไปเป็นสาวรุ่นอีกครั้ง เราแอบคบกันแบบหลบๆ ซ่อนๆ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งไปคาเฟ่ ไปทะเล ไปสวนสาธารณะที่ไกลๆ เอกมักจะมารอรับฉันหลังเลิกงาน พาไปกินข้าวร้านอาหารป่าแถวตีนเขา แล้วก็นั่งคุยกันในรถ มีอยู่วันหนึ่งเอกถือช่อดอกกุหลาบสีแดงมาให้ อะไรเนี่ย แค่อยากให้พี่พิมพ์ครับ เป็นดอกไม้ช่อแรกในชีวิตที่ฉันได้รับ น้ำตาฉันไหลพราก ร้องให้ทำไมครับ ดีใจหรือเสียใจ ดีใจสิยะ ตาบ้า เอกดึงฉันเข้าไปกอดแน่นในลานจอดรถที่เงียบสงัด ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือน วันหยุดสุดสัปดาห์ ฟ้าบอกว่าจะไปเที่ยวหัวหินกับเพื่อนๆสองวัน หนึ่ง คืน แม่ หนูคงกลับดึกๆ พรุ่งนี้เพื่อนคนหนึ่งมันป่วยอาจจะกลับเร็วกว่ากำหนด แต่ยังไงเดี๋ยวโทรบอกนะ พอฟ้าออกจากบ้านไป ความเหงาก็เข้าครอบงำ ฉันหยิบมือถือขึ้นมาพิมพ์ข้อความหาเอกโดยอัตโนมัติ เอก หลอดไฟที่บ้านเสีย พอจะว่างมาดูให้หน่อยได้ไหม พ่อกดส่ง ฉันเงยหน้ามองหลอดไฟที่ยังสว่างจ้า ฉันทำบ้าอะไรลงไปเนี่ย ชั่วโมงต่อมา เอกมาถึงพร้อมกล่องเครื่องมือ พี่พิมพ์ ตรงไหนเสียครับ เออ ไฟตรงห้องรับแขกนะ เอกปีนเก้าอี้ขึ้นไปดู แล้วทำหน้างงๆอ้าว ก็ปกติดีนี่ครับ เหรอ เมื่อกี้มันกระพริบน่ะ เอกก้าวลงจากเก้าอี้ ปาดเหงื่อที่หน้าผาก เสื้อยืดพอดีตัวเผยให้เห็นกล้ามแขนเป็นมัดๆไหล่กว้าง และที่สำคัญ เป้ากางเกงที่นูนเด่นชัดเจน ฉันพยายามมองไปทางอื่น แต่สายตามันไม่รักดี พี่พิมพ์ เอกเรียกฉัน พอหันไปเราก็สบตากัน ไม่รู้ว่านานแค่ไหนที่เราจ้องตากัน เอกขยับเข้ามาใกล้ ทีละก้าว ทีละก้าว ผมทนไม่ไหวแล้วนะ มือฉันคว้าคอเสื้อเขา ดึงเข้ามาจูบอย่างดูดดื่ม เราล้มลงไปบนโซฟา เสื้อผ้าเริ่มหลุดรุ่ย เสียงลมหายใจ หอบกระเสา มือของเอกลูบไล้ไปทั่วตัวฉัน สติสัมปชัญญะขาดผึง เรากำลังจะข้ามเส้นแบ่งศีลธรรม ทันใดนั้นเอง ติ๊ด ติ๊ด เสียงปลดล็อกประตูดิจิทัลดังขึ้น เราสองคนสะดุ้งโหยผละออกจากกันแทบไม่ทัน แม่ เพื่อนหนูปวดท้องเมนหนักมาก เลยต้องรีบกลับ เออ ประตูเปิดผัววะ ฟ้าเดินเข้ามา วินาทีนั้น เหมือนโลกหยุดหมุน เสื้อผ้าที่กองอยู่บนพื้น หน้าที่แดงก่ำของฉันกับเอกที่นั่งห่างกันคนละมุมโซฟา สีหน้าของฟ้าเปลี่ยนจากงุนงงเป็นบิดเบี้ยว นี่มันอะไรกัน ฟ้าถามว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย ฟ้า ฟังแม่ก่อน แม่เป็นบ้าไปแล้วเหรอ นั่นมันแฟนเก่าหนูนะ แล้วมาทำกันในบ้านเราเนี่ยนะ แม่ยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า ฟ้ากรีดร้องแล้วขว้างแก้วน้ำลงพื้นแตกกระจาย ขยะแขยง หนูขยะแข็งที่สุด ฟ้าวิ่งร้องให้เข้าห้อง ปิดประตูดังปัง เอกลุกขึ้นยืน ก้มหน้า พี่พิมพ์ ผมขอโทษ ผมกลับก่อนนะครับ เอกเดินออกไป ทิ้งให้ฉันนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น หลังจากวันนั้น ฟ้าไม่คุยกับฉันเลย ข้าวปลาที่เตรียมไว้ก็ไม่แตะ เช้ามาก็รีบออกไปทำงาน ไม่มองหน้าฉันด้วยซ้ำ ไม่กี่วันต่อมา ข่าวลือก็แพร่สะพัดไปทั่วตลาด ป้าพิมพ์ใจแย่งผัวลูกสาวตัวเอง หน้าไม่อายจริงๆ กินเด็กคราวลูก ฉันได้ยินทุกคำนินทา เจ็บปวดจนแทบไม่อยากออกจากบ้าน เอกส่งข้อความมา พี่พิมพ์ ผมจะไปขอโทษฟ้าเอง เป็นความผิดของผม ไม่ต้อง อย่ามาเลย ยิ่งมาจะยิ่งแย่ เอก เราเลิกติดต่อกันเถอะ ไม่งั้นชีวิตเราพังกันหมดแน่ ฉันตัดใจบอกเลิก แล้วร้องไห้จนไม่มีน้ำตา หลายเดือนผ่านไป ฉันโหมงานหนักขึ้น เพื่อจะได้ไม่ต้องอยู่บ้านเจอสายตาเย็นชาของลูก เลิกงานก็นั่งดูทีวีหม่อๆ จนหลับไป ได้ข่าวว่าเอกไปทำงานรับจ้างแบกหามในตลาดไทย ร่างกายดูบึกบึนขึ้น แต่หน้าตาเศร้าหมอง วันหนึ่งฉันไปจ่ายตลาด บังเอิญเจอเอกหน้าร้านขายผัก เราสบตากัน ฉันทำท่าจะเดินหนี แต่เอกรีบเดินมาดักหน้า พี่พิมพ์ครับ เดี๋ยวครับ ขอคุยด้วยหน่อย เราไปนั่งที่ร้านกาแฟเล็กๆมุมตลาด เอกดูอิดโรยแต่แววตามุ่งมั่น หลังจากวันนั้น ผมเสียใจทุกวันเลยครับ ผมสับสนว่ามันเป็นแค่ตัณหาหรือความรัก เขาเขี่ยแก้วกาแฟเล่น แต่พอเวลาผ่านไป แปลกที่ผมไม่นึกถึงใครเลย นอกจากหน้าพี่พิมพ์ เสียงหัวเราะของพี่ เรื่องที่เราคุยกัน ผมรู้ว่าเราทำผิดต่อฟ้า ผิดต่อสังคม แต่ถ้าพี่ยังพอมีเยื่อใยเราลองมาเริ่มต้นกันใหม่แบบค่อยเป็นค่อยไปได้ไหมครับ ฉันนิ่งเงียบ กาแฟในแก้วเย็นชืดแล้ว เอก พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก็คิดถึงเธอตลอดนะ แต่ไม่รู้ว่ามันคือความหลงชั่ววูบ หรือพี่ชอบเธอจริงๆ งั้นเราไปพิสูจน์กันไหมครับ ไปที่ที่ไม่มีใครรู้จักเราสักวัน เพื่อดูใจตัวเอง ฉันลังเล แต่ลึกๆก็อยากเจอเขา คืนนั้นฉันรวบรวมความกล้าไปคุยกับฟ้า ฟ้า แม่จะไปพักผ่อนที่ปราณบุรีสักสองถึงสามวันนะ ฟ้าเงยหน้ามองฉันด้วยสายตาเย็นชา ไปกับมันใช่ไหม แม่กลัวลูกโกรธเลยไม่กล้าบอก แม่แค่อยากไปให้รู้ดำรู้แดง ว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไรกันแน่ แม่จริงจังนะลูก ฟ้าเงียบไปนาน ก่อนจะพูดเสียงเรียบ แม่ ขากลับมา ขอให้เป็นการตัดสินใจที่แม่จะไม่เสียใจทีหลังแล้วกัน แต่อย่าลืมว่าแม่ยังมีหนูนะ ฉันน้ำตาคลอ ขอบใจนะลูก ฉันกับเอกขับรถมุ่งหน้าสู่รีสอร์ทเล็กๆ เงียบสงบที่ปราณบุรี ตลอดทางเราคุยกันน้อยมาก ทั้งประหม่าและตื่นเต้น พอถึงที่พัก เราเก็บของแล้วออกมาเดินเล่นริมทะเล ลมทะเลพัดแรง เสียงคลื่นซัดหาดทราย พี่พิมพ์ครับ รู้ไหมครั้งแรกที่ผมเห็นพี่ ผมรู้สึกยังไง ยังไง ผมรู้สึกทึ่งครับ ผู้หญิงที่ผ่านเรื่องร้ายๆมา แต่ยังยิ้มสู้เพื่อลูก แต่ในแววตามันดูเหงาจับใจ มันทำให้ผมอยากดูแล เอกจับมือฉันแน่น พี่พิมพ์ก็เหงาใช่ไหมครับ อืม เหงาสิ เหงามากด้วย บางคืนนอนร้องไห้คนเดียว เอกดึงฉันเข้าไปกอด จากนี้ไป พี่จะไม่ต้องเหงาคนเดียวแล้วนะครับ คำพูดนั้นทำเอาทำนมน้ำตาฉันพังทลาย ฉันร้องไห้ในอ้อมกอดเขาอยู่นาน คืนนั้น ในห้องพักที่มีเพียงเสียงคลื่นและลมหายใจของเรา เอกประคองหน้าฉันอย่างทนุถนอม ผมรักพี่พิมพ์นะครับ รักจริงๆ พี่ก็รักเธอนะเอก คืนนั้นเรากอดกันแนบแน่น เหมือนคู่รักจริงๆ เป็นครั้งแรกที่เราได้เติมเต็มความเหงาให้กันและกัน สัมผัสถึงความรักที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่เรื่องทางกาย แต่มันคือความอบอุ่นที่โหยหามานาน เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดสาดส่องเข้ามาในห้อง ทะเลระยิบระยับ เอกยังหลับสนิท ฉันนั่งมองทะเลเริมหน้าต่าง ผู้ชายคนนี้ ฉันจะฝากชีวิตที่เหลือไว้กับเขาได้ไหม หรือควรเก็บเรื่องเมื่อคืนไว้เป็นแค่ความทรงจำดีๆ คำตอบยังไม่ชัดเจน ฉันยังห่วงฟ้า ยังกลัวขี้ปากชาวบ้าน ยังกังวลเรื่องช่องว่างระหว่างวัย ยี่สิบ ปี แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ใจคือ อยู่ใกล้เขาแล้วหัวใจฉันเต้นแรง ไม่น่าเชื่อว่าอายุ ห้าสิบ แล้วยังจะใจเต้นได้ขนาดนี้ เอกตื่นขึ้นมา แล้วเดินมาโอบไหล่ฉัน คิดอะไรอยู่ครับ คิดว่า เราจะเอายังไงกันต่อดี ผมไม่รู้หรอกครับ แต่ผมไม่เสียใจที่เลือกแบบนี้ เอกกระชับมือฉันแน่น พี่ก็เหมือนกัน เราเดินจูงมือกันริมหาด ทุกคนค่ะ ความรักที่ทำให้ใจเต้นแรงไม่ได้หายไปตามอายุหรอกค่ะ เพียงแต่ความรักในวัยนี้ มันต้องชั่งน้ำหนักระหว่างความสุขส่วนตัวกับความรู้สึกของคนรอบข้าง ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความเหงา อาจกลายเป็นบาดแผลให้คนที่เรารักได้ ดังนั้นความซื่อสัตย์และการพูดคุยกันตรงๆสำคัญที่สุด แล้วถ้าเป็นคุณล่ะคะ คุณจะเลือกทางไหน จะยอมรับผู้ชายรุ่นลูกที่เป็นแฟนเก่าของลูกสาว ผู้ซึ่งรักเราจริงๆ หรือจะหยุดความสัมพันธ์นี้ไว้แค่นี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ฉันพร้อมรับฟังทุกความเห็นค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ